สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ มาพูดคุยกันกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามา ติดตามนะคะ ก็ทำงานหนักมากเลยนะคะ ทำ YouTube มาได้ หนึ่งปี เมื่อวานผ่านกดนอนไม่หลับร้องไห้ เออว่าจะไลฟ์สดดีไหมก็เอาไปเอามาก็เออกลัวตัวเองประหม่านะคะ ก็ไม่ไลฟ์สดดีกว่า ขออนุญาตใส่แว่นตานะคะ เพราะว่าแสงแดดเนาะ หญิงเป็นคนแพ้แสงนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ หญิงชื่อ Chopaka สมประสงค์นะคะ ก็ เดี๋ยวหญิงแนบไว้ให้นะคะ เพื่อนๆก็ไปกดติดตามนะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ใน Facebook นะคะ ก็สามารถแอดเพื่อนเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ หลายๆคนนะคะ รวมถึง เพื่อนๆอีกหลายๆคนเลยที่ที่เข้ามาใหม่ แล้วก็มีเพื่อนเก่านะคะ ขอบคุณพี่จอยนะคะ พี่จอยเก็บเห็ดนะคะ จอย เก็บเห็ดที่ที่ ประเทศเดนมาร์ก จอยไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็ หลายๆคนเลยขอบคุณ พี่นิดนะคะ นิด ยู เค นะคะ นิดอังกฤษนะคะ ขอบขอบคุณน้องแต้วเบนเยียอ่าเบลเยียม ขอบคุณพี่ปูนานะคะ ปูนาไลฟ์สไตล์ in ยู เอส เอ นะคะ อเมริกา ขอบคุณ หลายๆคนเลย ขอบคุณป้าแอนนะคะ ที่อยู่อเมริกาเหมือนกัน ขอบคุณพี่พี่หนิงนะคะ ที่อยู่เยอรมนี ขอบคุณ ทุกคนเลยนะคะ ที่ที่ เป็นกำลังใจ ขอบคุณ พี่ที่ทำให้เรา อยากเป็นยูทูบเบอร์ก็คืออีสานวีซ่านะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ อยู่ที่ประเทศเบลเยียมนะคะ ก็ หลายๆช่องก็จะเป็นช่องคุณภาพนะคะ แล้วก็ภาพสวยนะคะ อขอบคุณหลายๆคนเลยที่ไม่ได้เอ่ยนามจำไม่หมดนะคะ ก็หญิงติดตามทุกคนนะคะ แล้วก็ เอ็ม ดี นะคะ เอ็ม ดี Station นะคะ แล้วก็หลายๆ Channel เลยที่ เข้ามาในชีวิตหญิงนะคะ แล้วก็หญิงก็ติดตามนะคะ น้องนันเจแปนนะคะ หลายๆคน ขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไง ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ติดตามนะคะ จนหญิงผ่าน หนึ่งพัน Subscribe รวมถึงเพื่อนใหม่ด้วย ก็ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ หญิงอาจจะเข้าไปได้ยังไม่หมดทุกคนนะคะ ก็จะไปเยี่ยมเพื่อนๆนะคะ ถ้า วิดีโอที่มันเลย สามสี่ วันไปแล้วนะคะ หญิงก็จะไปดูคอมเมนต์เหล่านั้น แล้วก็จะเข้าไปดูเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ จะเข้าไปหาเพื่อนๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้าใจ กฎของ YouTube การทำ YouTube นี่ก็ ยากไหมก็ยากนะ เพื่อนๆยากแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดว่า เออ มันก็ท้าทายเราดีเนาะ ค่ะ การทำ YouTube มันก็ถือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ท้าทายเราดีนะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ การที่เราจะผ่านกฎนะ การสร้างรายได้ของ YouTube มัน มันมีตัวแปรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ยากมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำ เอ่อ คอนเทนต์ต่างๆออกมาให้สวยงาม ตัวหญิงก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็เป็นชีวิตบ้านๆเรานี่แหละ จริงๆตั้งช่องไว้ไม่ได้คิดว่าจะลงอะไรเกี่ยวกับ อ่า พัทยานะ ตอนแรกนี่คิดว่าก็จะลงเป็นแม่บ้านธรรมดานะ ทั่วไปก็คือว่า เอ่อ อยู่โรมาเนียนะ ก็ลงภาพสวยๆ วิวสวยๆ ธรรมดาปกติ เอาไปเอามาก็ เออ มาทำงานที่นี่นะคะ ที่บ้านเมืองเรา แล้วก็โชคดีมากๆเลย แล้วก็ได้งานดี หญิงทำงานเป็นวีซ่า consult นะคะ ก็คือที่ปรึกษาด้านวีซ่านั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวหญิงก็ เอ่อ มีที่พักอยู่ที่หาดจอมเทียนนะคะ ก็เลยไม่รู้จะไปไหนก็เลยถ่าย จอมเทียนอัปเดตนะ ทุกครั้งที่มีโอกาสให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะ บางคลิปก็ ดูให้หญิงหน่อยเพื่อนๆ โอ้โห ยากมากเลยแต่ละคลิปนะ บางคลิปนี่ต้องใช้ถึง หก แอปพลิเคชันนะคะ ในการทำให้ภาพมันสวยเสมือนจริงนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ มากกว่า สามร้อย ช็อตนะคะ แล้วก็เอามาตัดต่อ หญิงใช้ หญิงใช้โปรแกรม Video Maker ค่ะ ในการตัดต่อนะคะ ก็จะ ง่าย ไม่ ไม่ยากเท่าไหร่ เพื่อนๆก็สามารถไป ไป ดาวน์โหลดแล้วก็ลองหัดทำดูนะคะ ชื่อ Video Maker นะคะ เดี๋ยวหญิงแนบให้ดูนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ตัดต่อได้ สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่า เอ่อ คุณใช้ แอปพลิเคชันอะไร ทำไม ภาพของคุณออกมาสวยอย่างเงี้ยนะคะ ทำไม ทำ ทำไม ตัดต่อ หญิง หญิงมีโปรนะคะ มี มีกล้อง GoPro แล้วก็มี มีหลายๆกล้อง แต่ว่าพูดถึงว่าเรา เราลองใช้ดูแล้วเราไม่ ไม่ชอบนะ ไม่ได้ impressive เท่าไหร่ ถามว่าความคมชัดดีไหม มันก็ดี มันก็มีแบบไม้ ไม้ อ่า เขาเรียกอะไร ไม้กันสั่นใช่ไหม ไม้กันสั่นนะก็ไปซื้อมานะ ไม่ใช่ไม่ซื้อนะ กล้อง GoPro แล้วก็กล้องใต้น้ำก็ไปซื้อ แต่ไม่ได้ใช้ เหตุผลเพราะว่า ใช้ไปแล้วมันก็ต้องมาเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เรา มันก็ต้องอันนี้อยู่ดีแหละเพื่อนๆ แล้วก็มัน complicate นะ สำหรับหญิงมัน มันหลายขั้นหลายตอนนะ เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ impressive เท่าไหร่ ไม่ประทับใจนะ พอพอเรามาทำด้วยโทรศัพท์เรานี่แหละ มันก็ดีนะ อยากทำตอนไหนเราก็ทำอยากอยาก อยากโฟกัสสามวิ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 แล้วก็เอามาวิดีโอมาเชื่อมกัน มันก็ง่าย เพราะว่าเราสามารถดึงวิดีโอมาจากโทรศัพท์เราได้เลยไง เพราะฉะนั้นการการตัดวิดีโอการเชื่อมวิดีโอนะคะการถอยออกถอยเข้านะคะของอ่า เขาเรียกว่า gap ของวิดีโอนะฮะความยาวนะฮะต่างๆนะเราสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกเพื่อที่เพื่อที่จะให้การเชื่อมต่อของวิดีโอมันสวยมัน balance โดยที่เราเอ่อไม่จำเป็นต้องไปใช้อ่า KineMaster เนาะ บางคนก็ไปใช้โปรแกรมนั้น แต่ตัวหญิงหญิงไม่ใช้หญิงใช้โปรแกรมอันนี้แหละค่ะนะ Video Maker นะคะ ก็สำหรับช่วยในการตัดต่อวิดีโอ แต่ไม่ใช่เป็นแอปพลิเคชันเดียวนะคะ ซึ่งซึ่งมีหลาย ๆ วิดีโอเพื่อนๆจะสังเกตนะคะ หญิงใช้หลายแอปพลิเคชัน ถ้าสมมติว่าคนไหนเป็น creator ชอบเรียนรู้เรื่องการตัดต่อเนี่ยก็จะเห็นว่า บางแอปพลิเคชันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวของโรมาเนียหรือประเทศไทยนะคะหญิงก็ใช้หลายแอปพลิเคชันในการทำเป็น slow motion มั่งเป็นการซูมมั่งเป็นการ เป็นการดึงภาพวิวหรือแสงเข้ามาช่วยอะไรต่างๆเนี่ยทำให้มันภาพน่าสนใจแล้วก็ไม่น่าเบื่อ ซึ่งเราถ่ายสถานที่ถ่ายทำเดียวกัน แต่ว่า ความน่าสนใจต่างกันอะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็เป็นสิ่งที่ที่ดีแล้วก็เรียนรู้นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาใหม่นะก็คนไหนที่ยังไม่ครบ หนึ่งพัน Subscribe นะคะก็ตั้งใจตั้งใจนะสู้ๆเขาก็ไม่ตัดเราหรอกเราก็ทำไปเรื่อยๆของเรานี่แหละนะคะผ่านตอนไหนก็ผ่านตอนนั้นก็คือว่าเหมือนเราเก็บภาพความทรงจำไปนะคะตัวหญิงหญิงก็ทำงานจริงๆไม่มีเวลาเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าทำงานด้วยทำงานแปลด้วยนะคะแล้วก็ทำงาน เป็นล่ามด้วยเป็นแปลด้วยแล้วก็ทำงานอสอน อ่าด้วยนะคะเป็นเป็น privacy นะก็ ยากเหมือนกันแล้วก็มาทำงานประจำก็คือ Visa Consult แต่ Visa Consult ก็คือดีอย่างตรงที่ว่าอ่า เราไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศตลอดเวลาเราจะเข้าเฉพาะเวลาเราพาลูกค้าไปสถานทูตนะคะหรือในลักษณะการแต่งงานนะคะจดทะเบียนสมรสหรือวีซ่าระยะยาวอะไรแบบนี้นะคะก็ จะไปกับลูกค้านะคะพาลูกค้าไป เดินเรื่อง อะไรแบบนี้นะคะแต่ชีวิตส่วนตัวก็จะอยู่พัทยาแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเวลานะมีความสุขแล้วก็ทำโน่นทำนี่ไปแต่ทุกครั้งที่มีเวลาก็ จะมาออกกำลังกายตอนเช้านะคะแล้วก็มาดื่มกาแฟร้านเนี่ยแหละนะคะร้านเนี้ยก็ที่หญิงนั่งเนี่ยก็ชื่อร้านชาวดอยนะคะก็อยู่ตรงหน้าโรงแรมนาวินนะคะอันนี้ก็จะมาบ่อยพนักงานเยอะมากสุภาพนะคะแล้วก็ข้างนอกก็จะมีโต๊ะนะคะให้ให้ให้เพื่อนๆดูนะคะเป็น นั่งสบายๆนะคะก็มีหลากหลายมุมนะคะ นั่นแหละค่ะแล้วก็จะ ถือว่าสะดวกสบายนะคะ ช่วงนี้พัทยาเหรอ อ่า พัทยาก็เงียบนะ เพราะว่า อ่า ช่วงนี้เขาก็ยังไม่ให้ เอ่อ เดินทางข้ามจังหวัดใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเงียบสินะ ธุรกิจก็ปกตินะ ก็ไม่แปลกใจ ถ้าเกิดว่าเขา เอ่อ เดินทางข้ามจังหวัดได้แล้วเมื่อไหร่นะ พัทยาก็คงจะกลับคืนมา เอ่อ ปกติเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ คิดว่าน่าจะ น่าจะดีขึ้นนะ เป็น เป็นลำดับตามลำดับ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ เอ่อ ห้ามข้ามเขตใช่ไหม พอห้ามข้ามเขตแล้วมันก็ อ่า ธุรกิจต่างๆมันก็ ก็ชะงักไปนิดนึงนะคะ แต่ แต่ธุรกิจทุกอย่างเขาก็ อ่า ปรับตัวนะ แต่บางธุรกิจก็สวนกระแสอย่างเช่น อ่า ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เป็นธุรกิจที่สวนกระแสนะ เพราะว่า อ่า ขายเครื่องดื่มเนาะ แล้วก็ ทุกคนก็ต้องดื่มนะ ก็ถือ ถือว่าเป็น เป็น เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะ สำหรับคน คน อ่า ที่ ที่ลองอยาก อ่า เปลี่ยนแนวดูเนาะ ก็ ช่วงนี้ได้ยินข่าวนะ น่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้แหละ เขาก็น่าจะผ่อนคลายลงนะคะ เพื่อนๆ น่าจะเปิด อ่า เริ่มเปิดกิจการต่างๆ ก็ประมาณสิ้นเดือนนะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องแพนิคนะคะ เพื่อนๆ ก็น่า น่า น่าจะดีขึ้นตามลำดับนะ แล้วก็ การป้องกันตัวของคนไทยเหรอ ตามข่าวเลยเพื่อนๆ นะ คนไทยก็จะเป็นประเภทที่ว่าเรา เรา ใส่หน้ากากอนามัยอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่า ไม่ว่าไปไหนมาไหนคนไทยก็จะพกหน้ากากอนามัย พกแอลกอฮอล์สเปรย์นะ แล้วก็พกหน้ากากอนามัย คนไทยเราก็จะเป็นประเภทที่ว่าเขาเตรียมตัวอยู่แล้วเนาะ เตรียมตัวแล้วก็จะ เอ่อ ระมัดระวังเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการระบาดในประเทศไทยก็จะน้อยลงนะ สำหรับเพื่อนๆที่ เอ่อ อยากมาไทย สม สม เอ่อ ช่วงนี้คนไหนที่ มีแฟนชาวต่างชาตินะ ที่จะเข้ามาในประเทศไทยนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้นะ เพื่อนๆ ปกตินะ เข้ามาก็ซื้อประกันเข้ามานะ ซื้อประกันแล้วก็มี เอ่อ การจองห้องพักนะคะ ก็ขอวีซ่า เอ่อ มา จากสถานทูตไทยนะคะ ขอเป็นแบบเลย เลย เก้าสิบ วันก็ดีนะ สำหรับคนที่ อ่า เผื่อเลอะเผื่อขาด กลัว กลัวมีปัญหาในอนาคตหรืออะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีนอนโอนะคะ เข้ามาเมืองไทยแล้ว อ่า วีซ่า สาม เดือนเนี่ยค่ะ เรียกมี มีนอนโอ มีนอนโอเข้ามานะคะ นอนโอวีซ่าเข้ามานะ เราก็ อ่า สามารถเปลี่ยนแปลงวีซ่าเป็นวีซ่า อ่า เกษียณหรือ retirement ได้นะคะ เพื่อนๆ ก็ลองศึกษาดูนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆนะ ไม่เข้าใจก็นะ Facebook นะคะ พูดมากไม่ได้นะ มันเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอะวิชาชีพของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครอยากรู้เกี่ยวกับวีซ่าประเภทไหนก็ inbox มานะคะ Facebook มาละกันนะ add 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 Facebook มานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะคะ เพื่อนๆ วันนี้เป็นวันดีนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรละนะ ดีใจ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ฝากช่องของหญิงด้วยนะคะ ในช่องก็จะมี playlist นะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ มี playlist นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกชมได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น playlist นะคะการท่องเที่ยวของประเทศโรมาเนียนะคะ ก็จะมี playlist โรมาเนียนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวของพัทยาค่ะ แล้วก็ playlist Nice and Easy Listening ก็จะเป็นวิดีโอสวยๆ ผสม Instrument Music นะคะ แล้วก็ Nice and Easy Listening อะไรต่างๆนะคะ ก็จะผ่อนคลายค่ะ แล้วก็ วิดีโออ่า playlist สำหรับเพลงผ่อนคลายสำหรับเพลงหลับลึกนะคะ ช่วงดึกๆก่อนที่เราจะนอนหลับนะหนึ่งชั่วโมงนะคะอันนั้นก็จะเป็นดนตรีซึ่งผสมผสานหลายๆแขนงนะคะ ก็จะทำให้ผ่อนคลายสมองนะคะ อันนั้นจะแตกต่าง อันนั้นเราก็ใช้เส้นเสียงหลายๆเส้นเสียงมาบวกกันนะคะ เป็น instrument music สำหรับ relaxing นะคะ แล้วก็ไม่มี confuses นะสำหรับหัวเราในการผ่อนคลายเนาะไม่รู้สำหรับผ่อนคลายเอาเรียกง่ายๆว่าสำหรับการผ่อนคลายการนอนหลับนะคะแล้วก็จะมี playlist สำหรับการพูดคุยกันอย่างเงี้ยแหละนะคะพูดคุยกันนะคะบทสนทนาพูดคุยกันนะคุยกันต่างๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คุยกันก็ไม่อยากทำหลายช่องก็เอาช่องเดียวนี้แหละแล้วก็ทำเป็น playlist นะคะเพื่อนๆอยากดูอะไรก็ดูได้เลยสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากรู้ตัวตนของหญิงนะในผ่านๆมานะคะก็ดูได้สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามมานานแล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะหลายๆช่องเลยนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณหลายๆช่องนะช่องน่ารักน่ารักนะพูดไม่หมดก็ขออภัยนะคะช่องแม่น้องเคจินะคะช่องหลายๆช่องเลยแม่น้องเคจิก็กับน้องเคจิก็อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็เป็นช่องน่ารักน่ารักนะคะน่ารักเกี่ยวกับชีวิตแม่ลูกของของคนญี่ปุ่นแล้วก็หลายๆช่องนะมีหลายช่องมากเลยนึกชื่อไม่ออกมันเยอะเพราะว่าติดตามแทบทุกคนเลยนะคะแล้วก็ดีใจนะคะที่เพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ support หญิงตลอดเวลานะคะก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะที่ผ่านกฎของ YouTube แล้วนะคะก็ขอให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะคะเพื่อนๆนะส่วนโฆษณาจะเข้าตอนไหนก็ <laughs> คงอีกนานนะคะก็มาได้ครึ่งทางนะคะ แต่ก่อนนี้ก็น่าจะครบแล้วล่ะ แต่ว่าเราเราลบทิ้งนะพันกว่าชั่วโมง เพราะว่ามันเป็นวิดีโอของคนอื่นนะ ไม่ได้หมายหมายความว่าเป็นวิดีโอของคนอื่น เป็นวิดีโอที่เราทำนี่แหละ แต่พูดถึงคนอื่น เออก็เลยลบนะฮะ อย่างเช่นอ่า เอ่อ ยูทูบเบอร์ดังๆนะ เราก็เอาภาพเขาแล้วก็มาชื่นชมอะไรเงี้ย มันก็มากเกินไป มันมันมันรู้สึกว่าสี่วิดีโอมันได้พันกว่าชั่วโมง เฮ้ย แล้วเราทำแทบเป็นแทบตายเป็นปีวิดีโอของเราอย่างสวยเลย ทำไมเราไม่ได้ยอด เราก็เลยคิดว่า เราเรารู้สึก fail ตอนนั้นรู้สึกนอยก็เลย อืมไม่เอาอะถ้าจะผ่านก็ขอผ่านที่ตัวเราก็ลบทิ้งเลย พันหกร้อย ชั่วโมง แล้วก็ มา playlist ของอ่า การรายงานพยากรณ์อากาศนะคะในช่องของเราเราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ในช่องของเราเนี่ยมันจะ มันจะเยอะไปหรือเปล่า playlist มันจะเยอะไปหรือเปล่า มันจะเป็นการจับฉ่ายนะ เราก็เลยอ่ะไม่เป็นไรก็เลยลบลบ playlist อันนั้นทิ้งไปนะคะ เพราะฉะนั้นอันลบ playlist เฉพาะพยากรณ์อากาศก็น่าจะหกร้อย หกร้อยกว่าชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลย คลิปของอพูดถึงคนดังนะคะก็ยูทูบเบอร์คนดัง อันนั้นก็ สี่คลิปมันก็ พันหกร้อย ชั่วโมงเนาะแล้วก็ คลิปพยากรณ์อากาศก็หกร้อยชั่วโมงก็ถือว่าเยอะพอสมควร เป็น สองพัน ชั่วโมงเราลบทิ้งนะคะถ้าเกิดไม่ลบตอนนั้นก็คือว่าผ่านกฎปุ๊บก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้เลย นะแต่นี่คือเราลบทิ้งไงลบทิ้งประมาณ สองพัน ชั่วโมงแต่ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ก็ทำใหม่นะคะทำใหม่แล้วก็ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจก็ เอาแค่นี้เนาะวันนี้เนาะก็ถือว่า ฝากเนื้อฝากตัวกับเพื่อนๆคนใหม่ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ